สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมาพบกับบ่าวแดงคือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศฝนเสาตกนะครับตกบดมือตกบดคืนพี่น้องนี่ หมกปลาซิวนะครับ แต่ว่าเฮาหมกแบบเฮาเฮาหมกแบบบ่ได้หมกหม้อนะพี่น้องห่อใบตองแล้วก็ปิ้งนะครับ มันจังหอมโอ้เบิ่งสีสันพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีๆต้นไม้เขียวๆพุ่นนะเป็นโตงามงามเขาอ้อยซ้อยอยู่ครับพุ่นนะ ปลาซิวไข่กำลังไข่ช่วงนี้ฝนตกครับ ฝนตกหลายปลาซิวก็ออกแน่หลายแน่ช่วงนี้ครับ มาพี่น้องมา อันนี้ส้มผัก แจ่วปลาแดกฝีมือเก่งน้อยแต่ขาดบ่ได้ก็คือ แจ่วบองมันปูนาแท้นะครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยกระปุกสิเบิดเลยเด้อพี่น้อง มันปูนาแท้นะครับสี่ร้อยกรัม หกสิบเก้า นะครับผมสี่ร้อยกรัมหกสิบเก้า แซ่บ บ่ได้เห็ดมาบ่หลายเห็ดมาห้าร้อยกระปุกครับสิเบิดแหละ มันเป็นแจ่วไอ้ แจ่วบองที่เห็ดมาจากมันปูนาแท้ แซ่บ พี่น้องคนไหนเอาเอาไปก็มีแต่ว่าแซ่บ บ่าวแดงเห็ดรอบนี้รอบเดียวนะครับ อย่างแซ่บ มีทั้งแจ่วบอง มีทั้งแจ่วปลาแดก ปลาร้า อืม อร่อยอืม ไว้พี่ก่อน อืมแจ่วปลาร้า มีทั้งสองแบบมันเลยครับแจ่วแจ่วบองกับแซ่บไม่เป็นแจ่วบองมันปู สุดยอด แจ่วปลาร้ากับแซ่บฝีมือเก่งน้อย กินกับหมกปลาซิว หมกใบตองครับบ่ได้หมกหม้อมานี่ หอม เอาท่า ปลาซิวหลายนะพี่น้องจุง ปลาคอกั้ง <laughs> บนยังยกสูงเหมือนนะพี่น้อง โอ้ยแซ่บเลย ลูกโดด มีแต่ตัวอ้วนๆนะนี่ครับปลา มีแต่ตัวงามๆ มาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล มาแซ่บๆมากันอาหารอีสานบ้านเฮาครับ หมกปลาซิว ย่างใบตอง แซ่บเลย ปกติผมบ่ค่อยผมบ่ค่อยจ้ำแจ่วบองนะครับพี่น้องแต่ก็จ้ำแต่ก็บ่ค่อยได้จ้ำดูแต่พอได้กินแจ่วบองมันปูนาเนี่ย ผมว่าแซ่บเลยนะ เฉพาะมันปูนานี่ครับ สุดๆแล้วนะครับพี่น้องมันหอม อย่างแซ่บ คนก็อย่างหล่อคุณมา <laughs> อันนี้ส้มผักบัว ลูกโดดกับจั่วจ้าเดี๋ยวนะ พายุเข้า ช่วงนี้พี่น้อง ระมัดระวังนำเด้อครับ แถวบ่าวแดงอยู่อะตกคู่มื้อพี่น้อง ตกคู่มื้อครับสิเป็นอาทิตย์แล้วนี่ ประมาณสี่มื้อแล้วนี่ครับสี่มื้อห้ามื้อแล้วครับ ตกทั้งตอนเช้าตกทั้งตอนแลง คุณหมอพายุเข้าทั้งอาทิตย์เพิ่นบ่ครับ ภาษาทางการเพิ่นก็ว่าพายุเข้าพี่น้อง ภาษาบ้านบ้านเฮาก็คืออย่างบ้านบ่าวแดงก็ว่ายามฝนเนาะ ยามฝนฤดูฝน ปีฝนแห้งก็แห้งคือกันครับ แถวบ้านบ่าวแดงครับ ท่วมข้าวท่วมน้ำคือกัน หมายถึงว่าคนใดที่นาต่ำๆติดห้วยติดหยังนะครับ น้ำมันก็มาหลายคือกัน ปีใดฝนดีก็ช่วงนี้บ่าวแดงก็บ่ค่อยได้กลับลูกโดดแล้วจั่วจ้านหยัง <laughs> ตกใจเบิด จำแจ่วปลาแดก ผักพี่น้อง เราอยู่ในกินบ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บ นี่แหละ <coughs> หมกปลาซิวใส่ผักอีตู่ <laughs> แต่ว่าไข่ทุกตัวเลยพี่น้องมันนะ ไข่กูอันไข่กูโต ปลามันก็เลยแซ่บครับ ผมพักอยู่ไกลหน่อยนิดหน่อย คักพี่น้องผมก็บ่ได้กินเหิงเลยหมกปลาซิวนี่ครับ โอ้คักคักคัก เรากินบ้านเฮาซอยตะไคร้ใส่พร้อม ซอยตะไคร้ใส่ผัก อีตู่ อืมหอม อืม อืม คุยมึงอีกคำก่อนได้พี่น้องเนอะ เบิ่ง แนวมันคัก แนวมันแซ่บ อืม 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 เหลือพวกหนึ่งครับสุดยอดสุดยอด เอา ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับนี่ก็เอาแนวอยู่แนวกินบ้านๆนะครับผมช่วงนี้ก็ยามฝนป่านะครับผมเพิ่นมานำน้ำไปตึกสะดุ้งตึกกงเกาะเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮาก็ไปยกสะดุ้งยกหยังเอาบ้านผมเขาฮ้องไอ้ ตึกสะดุ้งนะครับผมตึกสะดุ้งตึกกงเกาะบ่เพิ่นว่า <laughs> นะครับผมอ่ะ ขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเมื่อสุขุสุคนนอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือได้แก้วมือนี้โชดโทษให้ไก่จะได้มาผ่านลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ